เขตเสินหนงเจี้ยในมณฑลหูเป่ยเป็นเขตบริหารเพียงแห่งเดียวของจีนนะคะที่ใช้ชื่อของพื้นที่ป่าไม้เป็นชื่อของเขตโดยถูกขนานนามว่ามหัศจรรย์สีเขียวที่ละติจูด สามสิบเอ็ด องศาเหนือ มีป่าดึกดำบรรพ์ในระดับละติจูดเดียวกันที่คงสภาพไว้อย่างสมบูรณ์เพียงแห่งเดียวในโลกค่ะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปีนะคะดอกตู้เจียนบานสะพรั่งในเขตเสินหนงเจี้ย ดอกไม้สีชมพูและม่วงอ่อนเบ่งบานสลับทอดยาวเป็นแนวตั้งแต่ธารน้ำในหุบเขาไปจนถึงยอดเขาสูงเพิ่มสีสันและความมีชีวิตชีวาให้กับป่าทึบ เขตเสินหนงเจี้ยเป็นเขตที่มีป่าต้นตู้เจียมตามธรรมชาติมากที่สุดในเขตภาคกลางของจีนมีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะโดยสายพันธุ์เสินหนงเจี้ยเป็นมากกว่าครึ่งหนึ่งของสายพันธุ์ทั้งหมดในมณฑลหูเป่ยด้วยค่ะโดยมีจำนวนของต้นตู้เจียนมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านต้น หยางจิ้งหยวน
生长在海拔
ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์อุทยานแห่งชาติเสินหนงเจี้ยเปิดเผยนะคะว่าเสินหนงเจี้ยได้รับสมญานามว่าอาณาจักรดอกตู้เจียน
四百至三千米的。
ส่วนใหญ่จะเติบโตบนพื้นที่สูง สี่ร้อยถึงสามพัน เมตรจากระดับน้ำทะเล อาณาจักรแห่งพืชพันธุ์ที่กว้างใหญ่และลึกลับแห่งนี้เป็นแหล่งพักอาศัยของพืชดึกดำบรรพ์มากมายค่ะอย่างเช่นต้นบีชที่ถูกขนานนามว่าเป็นฟอสซิลแห่งอาณาจักรพืชซึ่งถือกำเนิดขึ้นเมื่อ สี่สิบ ล้านปีก่อน ขณะเดียวกันที่นี่ก็มักจะพบกับสายพันธุ์ใหม่ๆทุกปีเช่นกันค่ะ